อร่อยทุกคนมันกับแกล้มก็ได้นะ หรือไม่ก็ แซ่บ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy to Eat ค่ะ แล้วก็ EP นี้นะคะ ทุกคนเรามีเมนูนี่เลย ยำปลาดุกฟูนะคะ ทุกคนไม่ได้กินนานแล้วนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบเคยกินตั้งแต่ตอนเด็กๆนู่นเลยนะคะอันนี้เป็นยำปลาดุกฟูนะ เครื่องปรุงก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็มีนี่ มะม่วงอย่างจุใจเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีผักเครื่องเคียงก็จะมีผักกาดขาว มีผักสลัด แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ ทุกคนวันนี้มากินพร้อมกันกับ Happy to Eat ค่ะ แล้วก็ รสชาติวันนี้ก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีมะม่วงเนาะเปรี้ยวอมหวานนะคะสำหรับวันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมากินพร้อมกันนะคะกับ Happy to Eat ค่ะ แล้วก็ใครที่ดูแล้วชอบนะคะ ฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Happy to Eat ของเรานะคะ แล้วก็วันนี้เรามีนี่เลยทุกคน น้ำอ้อยคั้นสดนะคะ วันนี้กินน้ำผลไม้แล้วกันเนาะ อ้อยนี่ถือว่าเป็นผลไม้ไหมก็ใช่อะเนาะ มา น้ำอ้อยเย็นๆนะทุกคนหอมๆมันหวาน ก็มีขายทั่วไปตามท้องตลาด โอเคเลย สีสันทุกคนมันหอมมากเลยนะ ชื่นใจจังเลย มาทุกคนมากินพร้อมกันเลย ไหนเรามาลองคำแรกกัน นี่ทุกคน มา อร่อยทุกคน น้ำยำดีมาก มีพริกด้วยนะ พริกแบบทอดกรอบๆกินด้วยกัน อร่อย ลองกินกับสะระแหน่ดู ดี อร่อย นี่ทุกคน มันกับแกล้มก็ได้นะ หรือไม่ก็ อร่อย แบบ very good มะม่วงก็เปรี้ยวพอดีเลยนะทุกคน กินพริกไป2 เม็ด เผ็ดนะเนี่ย ดี คลุกก่อน รสชาติดี เต็มปากเต็มคำทุกคนคำโตๆอันนี้ <laughs> หยดดังติ๋งติ๋งติ๋งเชีย รสมันมีเปรี้ยวมันมีหวานมันมีทุกอย่างนะทุกคน อร่อย มา โต พริก มีถั่วลิสงคั่วด้วยนะ ทอดไม่ใช่คั่วแล้วก็มีพริก แล้วก็มี นี่ กุ้งฝอย ใช่ไหม กุ้งแห้งอะเนาะ ไม่คาวเลยทุกคนกุ้งแบบไม่มีกลิ่นเลย ชุ่มฉ่ำมาก เข้ากันมาก กินไงเนี่ย คำเดียวเลยนะ ผักเน้นๆ มา คำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วทุกคนของ เมนูนี้ เก็บให้หมด มาทุกคน คำสุดท้าย ครับ HAPPY TO EAT ค่ะ อร่อย เอาล่ะทุกคนวันนี้หมดไปแล้วนะคะ กับเมนูยำปลาดุกฟูนะคะ ถาดใหญ่ๆเลยวันนี้หมดไปที่เรียบร้อยหมดเกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ EP นี้อีกเช่นเคยเราก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อคลิปใหม่ๆของเราออกทุกคนจะได้รู้ก่อนใครนะคะ เพราะว่าคลิปของเราออกทุกๆวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ Happy to Eat ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ